ก็เนื่องจากในปีนี้ ในปีนี้นะคะที่จะทราบกันว่ามีพี่สองคน ที่กำลังจะเกษียณก็คือมีพี่อมรากุลนะคะแล้วก็มีพี่ชรินทร์ค่ะ ร้องเพลงร่วมกันนิดนึงก่อน
จะ ไป หา ทางใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะลงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
โอเครอบแรกค่ะ ค่ะก็จะ จะเป็นค่ะก็จะเชิญ ผู้แทนนะคะเรียนเชิญพี่สมพรเป็นคนแรกในการกล่าว อะไรสักเล็กน้อยค่ะ
พี่เกิลพูดไม่ไหว
อ่างั้นต้องบอกเล่าความในใจก่อน
ครับก็ก็รู้สึกนะฮะดีใจนะฮะที่ สงสัยต้องเรียกน้องๆนะ ว่าที่มาอะไรมามอบความสุขให้สำหรับ ผมกับปุ้มนะ คือคือ ถ้าจะว่าไปเนี่ย ทั้งปุ้มทั้งผมเนี่ยนะหรือผมพอหรืออะไรเนี่ย เราเราก็มาใช้ชีวิตกับกรมสุขภาพจิตนะตั้งแต่สมัยเป็นกองสุขภาพจิตอย่างตอนมาก็มีอยู่ไม่กี่คนเนี่ยนะ ก็ก็ รู้สึก แต่ว่าไปก็ใจหายเหมือนกันนะ ก็ทำงานมาสามสิบสี่ปีนะก็ถึงวันนี้ที่ อาจจะต้อง พักผ่อนแล้วก็ก็ขอบคุณน้องๆทุกท่านนะฮะ ที่ที่มาร่วม ชีวิตในการทำงานด้านสุขภาพจิต ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะฮะทุกท่านที่ เราแสดง มิตรไมตรีจิตให้กับเราในครั้งนี้ครับขอขอบคุณอย่างมากๆเลยครับ
ค่ะต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะแล้วก็เอ่อ คิดว่าที่เหลืออยู่ก็จะทำงานต่อไป
ไอ้ที่จะรีบไปนี่คือที่มากันนะ
ค่ะ
พี่ปุ้มบอกเล่า
ขอบคุณแล้ว
ความประทับใจที่อยู่กรมสุขภาพจิตมา กี่ปีนะคะ
สามสิบแปดมั้งใช่ไหมสามสิบแปด
โอ้สามสิบแปดปีค่ะ พี่เป้าพี่ปุ้มช่วยบอกเล่า
ว่า
ความประทับใจ หรืออยากจะฝากอะไรน้องๆไหมคะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามเจ็ดอ่าสามเจ็ดปีใช่ใช่ค่ะเพิ่มไปอีกปี แถมใช่แถมนั่นไงแถมเพราะว่าอายุ เกิดปลายปี
ทำไมถึงอยู่ทน
ค่ะ อยู่ทนเพราะว่า <laughs> ต้องบอกว่า มีเอ่อทีมงาน support นะคะก็ช่วยๆกันทำงานก็เลยแบบ ทนอยู่ได้ แต่งานต่อไปก็อนาคตของกรมก็คือต้องเป็นเรื่องหลังหลังๆแล้วล่ะเนาะไม่ใช่พวกเราแล้วล่ะไม่ใช่เราสองคนละ ค่ะ
แต่ยังมาเป็นที่ปรึกษาได้ใช่ไหมคะเวลาเชิญ
อ๋อไม่รับ
แหมนึกว่าจะลงตัว
ไม่เชื่อมือ
เอ็มโอยูกับเรา
เชื่อมือที่อยู่เชื่อมือที่อยู่คนที่อยู่อะเชื่อมือค่ะแล้วก็รับรองไปได้สวย
มันมันมีความเชี่ยวชาญที่อยู่ในตัวพี่ปุ้มและพี่ชลินเนาะ
อ่ะ
ซึ่งพวกเรายังไม่ได้ถอด
ต้องกลับไปถอดใช่ไหมพี่
เออ
ถอดถอดตอนนี้เลยไหมฮะ
อันเนี้ยอย่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะแบบว่าคือเอออันเนี้ยเป็นมันมีความเชี่ยวชาญหลายอย่างอย่างพี่ปุ้มเนี่ยคืออะไรไหนลองน้องๆลองบอกสิความเชี่ยวชาญที่เราสัมผัสได้ คืออะไรคะ
ร้อยเรียงสังเคราะห์งาน
เอ่อการร้อยเรียงสังเคราะห์นะการสังเคราะห์ร้อยเรียงเสร็จภายในหนึ่งคืนอ่ะ สามสิบเจ็ดหน้าใช่ไหมอ่านแล้วเพลินเลยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยใช่ป่ะ อันเนี้ยหาได้ที่พี่ปุ้มใช่ไหม เพราะฉะนั้นจริงเราต้องก่อนพี่ปุ้มจะไปพี่ปุ้มต้องมีปุ้มหนึ่งปุ้มสองปุ้มสามก่อนถึงไปได้ <laughs> อันนี้เป็นหน้าที่ที่พี่จะต้องแบบว่ามีการถ่ายทอดเนาะเราต้องการคนอันนี้มันเป็นทักษะที่แบบเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะนะ ของการถ้าพวกเราอ่านข้อเขียนของพี่ปุ้มอ่ะเราจะวางไม่ลง มันจะเป็นการผสมผสานระหว่างหลักหลักการหลักวิชาเนาะเชิงแนวคิดกับรูปธรรมที่อ่านแล้วเพลิน เนี่ยหาได้จากที่พี่ปุ้มนี่แหละเป็นความเชี่ยวชาญแล้วเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากนะ เวลาให้งานทำเนี่ยพี่เขาจะแบบไม่ต้องคอยตามติดตามจี้แต่เขาจะมาจี้เรา <laughs> แต่ความที่เขาเป็นทีมงานพี่ก็จะต้องมาจี้พี่ว่าอ่านหรือยังที่พี่มาให้เธอดูอ่านหรือยังต้องคอมเมนต์ต้องอะไรเงี้ยคือเขาเป็นคนที่รับผิดชอบสูงมากเพราะนั้นพี่ก็มีวิธีปฏิบัติเนาะมีวิธีการทำงานที่เป็นแบบอย่างที่ดี พี่ชลินถ้าพวกเราเห็นพี่ชลินไม่เคยชักสีหน้ากับผู้คนว่าไหม เนาะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าอะไรนะแบบพยายามที่จะพัฒนาระบบไอทีให้กับกรมแล้วก็มีผลงานที่โดดเด่น แล้วเป็นคนที่แบบว่าเปิดใจกว้างอะยอมรับฟังแบบว่าข้อคิดเห็นเนาะ แล้วพี่เขาก็จะแบบว่าสีหน้าเขาก็จะเปื้อนยิ้มอยู่ทุกเวทีแหละอันนี้เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้เนาะ ว่าคนที่จะอยู่อย่างที่ที่ว่าได้ใจผู้คนเนี่ย ก็หนึ่งก็คือต้องแบบมีฝีมืออะในขณะเดียวกันก็ต้องมีแบบ จิตใจที่แบบพร้อมแบบที่จะแบบพัฒนาแล้วก็เป็นผู้ให้ที่ดี โดยสรุปพี่ทั้งสองคนเนี่ยจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปเนาะ แล้วก็จะแบบต้องมาเตือนความทรงจำด้วยเหมือนกันโดยการเข้ามาเป็นระยะระยะนะถึงแม้จะไม่ได้มาประจำอันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนคงปรารถนาว่าไหม ถ้าจะมีโอกาสได้แบบว่าเรียนรู้ ความรู้ที่มีอยู่ในตัวแบบว่าทั้งสองท่านนะคะ โอเคไหม ท่านอื่นค่ะใครมีอะไรอยากพูดมีไหม อ้าวอ๋อยเอออ๋อยอ่ะอ๋อยในฐานะที่เป็นแบบผู้บริหารเนาะที่อยู่ในกรมด้วยอ่ะอ๋อยพูดในมุมมองที่มีต่อพี่สมพร
ก็เริ่มจากพี่ปุ้มนะเพราะหนูอยู่ศูนย์สองมาก่อน อยู่กับผอเป้าอยู่กับผอแต๋วอะแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ย เค เอ็ม ของกรมอาจารย์สมพรจันทร์วิไลพวกนี้เนาะ ถ้าถ้า จะทำเทคโนโลยีถ้าจะถอดบทเรียนถ้าจะพูดเรื่องโน้ตฮาวถ้าจะพูดเรื่องสื่อถ้าจะพูดเรื่องผู้ให้เนี่ยพี่ปุ้มก็เป็นหนึ่งใน สี่ห้า คนนั้นของสำนักพัฒน์เดิมอยู่แล้วนะโดยส่วนตัวแล้วพี่ปุ้มก็เป็นเด็กผู้หญิงเหมือนแบบญี่ปุ่นน่ะเป็นพี่เหมือนตัวเล็กๆแล้วก็มีกระป๋องน้ำประมาณห้าลิตรที่พกออกไปจนจำได้เลยคือหนึ่งคือมีเป้สองมีขวดน้ำเป็นของตัวเองอันนี้ก็จะจำได้ตลอดเลยว่าอีสองอันนี้ไม่ต้องบอกว่าของใครพี่ปุ้มก็จะพกน้ำไปเองเห็นไหมจำได้เป็นแบบน้ำเปล่าอะไรของตัวเองใช่ค่ะเพราะฉะนั้นในส่วนของวิชาการ หรือการเป็นผู้ให้เนี่ยคือตัว skill ของพี่ปุ้มเนี่ยก็ยากที่จะเลียนแบบได้อยู่แล้วเพราะร้อยเรียงเนี่ยเป็นเรื่องของทักษะ แต่ว่าในหลายๆเรื่องที่เราเลียนแบบได้คือหนึ่งก็คือมีความพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ตลอดเวลาขึ้นไปหาพี่ปุ้มสำนักพัฒน์ก็นั่งเป็นคอกๆเนาะเรียกไม่ถูกไอ้ที่เป็นฉากๆอ่ะ เข้าไปปั๊บนี่ก็จะเจอพี่ปุ้มพี่สมพรพี่วิไลพี่การพี่น้อง แล้วก็รองลงมาคือเฮียง อันนี้เป็นภาพที่พวกเราศูนย์เขต หรือน้องๆในศูนย์จำได้เพราะฉะนั้นในตรงตรงที่พี่จะไปเนี่ยหนูถือว่าพี่ไปพักผ่อนคือไม่เสียใจหรอกพี่ไปเถอะเพราะว่า มันเยอะอนาคตการแผนสิบสองเนี่ยมันเยอะพี่ไปพักผ่อนแต่ว่า พวกเราก็ดูดูพี่อยู่ไงว่าอะไรที่จะเอามาทำได้บ้างแล้วก็ยังคุณว่าท่านรองพงษ์เกษมพูดเรื่องการที่จะถอดผู้เชี่ยวชาญหนึ่งในนั้นก็คือชื่อของพี่ปุ้มที่ท่านรองพงษ์เกษมพูดยังนำเรียนอาจารย์ยุทธกับอาจารย์สมพรเลยว่าจะถอดกันทันไหม แล้วของพี่ชลินเนี่ยโดยส่วนตัวศูนย์สามเชิญพี่ชลินไปสอนเรื่องไอทีสมัยก่อนศูนย์ยังไม่ค่อยเก่งเรื่องไอที แกก็หน้าเปื้อนยิ้มเป็นโดเรมอนแบบนี้อยู่แล้ว คือร้อยสองร้อยแกก็ไปข่าววิทยากรสู้ศูนย์เขตไม่ค่อยมีตังค์แกก็ไปให้ คือตรงเนี้ยทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้ให้อยู่แล้วด้วยภายใต้หน้างานที่ตัวเองเก่ง เพราะฉะนั้นเชื่อว่าน้องๆรุ่นต่อไปเนี่ยเรื่องแรกที่ต้องคิดคือเป็นผู้ให้ให้อะไรที่เราให้ได้ นี่อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่หนูเรียนรู้ได้คือ ได้ครับผอเดี๋ยวไปเลยเอากี่วันว่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์คิวก่อนพี่ปุ้มได้เลยเดี๋ยวพี่ปุ้มดูให้ผอเป้าให้พี่ปุ้มช่วยนะคืออันดับแรกคือเขาจะให้ก่อนไม่มีเกี่ยงงอนให้ไม่มีเงื่อนไข อันนี้คือสิ่งที่หนูประทับใจ แล้วก็เมื่อวานผอแฝดก็ refer ถึงพี่ชลินเหมือนกันว่าคือท่านรองพงศ์ก็ถามว่าแล้วแล้วสยศจะถอดบทเรียนผู้เชี่ยวชาญจะถอดใคร หนูต้องถอดพี่ชลินค่ะท่านรองอันนี้หนูก็ภูมิใจแทนพี่นะเพราะว่าถ้าเรื่องไอทีเรื่องการวางแผนเรื่องการต่อรองเรื่องการวางโปรแกรมต้องถอดพี่ชลินก็แปลว่าทุกท่านเนี่ยผู้บริหารระดับสูง Recommend อยู่แล้ว ไม่ได้ไปแบบไม่ได้มีคนจำได้ หนูก็เชื่อว่าถ้าหนูจะไปพร้อมกับอาจารย์สมพรอะไรเงี้ยนะหนูก็อยากให้ผู้บริหารจำแบบนี้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่การทำตัวของเราสิ่งนั้นก็คือจะต้องเลียนแบบพวกพี่ด้วยเช่นเดียวกัน คืออันไหนหนูเรียนได้หนูก็เรียนนะพี่นะบางทีหนูก็ชักสีหน้าบ้างในบางอารมณ์แต่เดี๋ยวไปจะทำแบบพี่ละ เพราะฉะนั้นหนูคิดว่าหนูจะเป็นตัวแทนผอ.ศูนย์กับน้องศูนย์ทั้งสองร้อยชีวิตนะคะก็คิดว่าการแสดงมุทิตาจิตเป็นเรื่องที่สำคัญณโมเมนต์นี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์สมพรและน้องเกิ้ลอาจารย์ยงยุทธที่ได้ใช้เวทีนี้ก่อนเป็นเวทีแรกเพราะเดี๋ยวจะเกิดขึ้นที่ที่ชะอำก็เชื่อว่าพี่ก็มีสิ่งดีๆที่ให้กับน้องตลอดไป รวมถึงอนาคตเพราะหนูเชื่อว่าพี่จะเป็นเครือข่ายนอกระบบสาธารณสุข พี่เขียนเอาไว้นะ เครือข่ายนอกระบบสาธารณสุขบูรณาการด้านทรัพยากรบุคคลพี่ไม่มาไม่ได้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือ ต้องเรียกว่ารุ่น senior senior นะคะเอ่อรุ่นผู้บริหารทานโทษค่ะค่ะ ถัดมาคงอยากให้เป็นรุ่นกลางนะคะ รุ่นกลางกลาง คุณบาไหนไหมค่ะค่ะ <laughs> คนคน
ครับก็ จากที่ทำงานร่วมกันมานะครับ ไม่ว่าจะงานยากงาน อะไรงานเร่งด่วนอะไรต่อไม่คุณปุ้มไม่เคยขัดศรัทธาผมสักทีเลยนะครับ ขออะไรได้ตลอดนะครับทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะ ระดับกระทรวงหรืออะไรต่ออะไรพวกนี้ถ้าเผื่องานวิชาการเนี่ย ผมได้ความช่วยเหลือจากคุณปุ้มมาตลอดนะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วก็รู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณมาตลอดเลยนะครับ สำหรับคุณชรินเนี่ยเป็นนายพูดตรงๆเลย ก็ถือเป็นนายที่ ดูแลผมมาตลอดตั้งแต่ดึงผมมาจากศรีธัญญาเข้ามาอยู่ที่กรมนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนได้นอกจากขอบคุณแล้วก็ รู้สึก ยังเป็นหนี้บุญคุณที่ พาผมเข้ามาในกรมนะครับ อันนี้ เนื่องจากว่าเดี๋ยวต้องคุณชรินจะไปธุระก็เลยเอาสั้นๆนี้นะครับ
อ่าอีกท่านหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นตัวแทนนกได้ไหมคะ เป็นตัวแทนของพวกเราเนาะอ่าค่ะ กลุ่มเด็กกลุ่มเด็ก
ดีใจจัง ก็สำหรับนกสำหรับนกพี่ปุ้มก็เหมือนครูนะคะ ทั้งจะโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวพี่ปุ้มเป็นครูให้กับนกตั้งแต่เป็นสีเด็กๆเนาะอยู่มาตั้งแต่เพิ่งย้ายมาจากกองใช่ไหมคะ นกมาอยู่ที่กรมสามแปดปีสามแปดเนี่ยก็เจอพี่ปุ้มพี่การพี่วิไล พี่สมพรแล้วนะคะ ก็มองเห็นความเป็นครูที่เป็นนักอ่านนะคะ เป็นหนอนหนังสือแล้วก็เป็นนักวิชาการที่แท้จริง ซึ่งเป็นต้นแบบให้เรา ได้เห็นแล้วก็ได้เรียนแบบได้นะคะ ซึ่งก็ต้องเสียดายนะคะ ที่พี่ปุ้มยังไม่ทันได้ถ่ายทอดเนาะแต่เราก็แอบเรียนไปบ้างนะคะ เรียนแบบบ้างแล้วก็เรียนรู้จากการทำงานของพี่ไปบ้าง ซึ่งก็ดีใจที่ได้มีเวลาช่วงนั้นได้อยู่ทำงานกับพี่ปุ้มเนาะแล้วก็สำหรับพี่ชลินเนี่ยพี่ชลินก็เป็น partner ในการทำงานร่วมกันนะคะระหว่างสำนักพัฒน์กับกับกองแผนงานสมัยก่อนนะคะก็ช่วยกันทำคลังความรู้ของกรมขึ้นมาจนสำเร็จด้วยความร่วมมือจากพี่ชลินที่ช่วยนำน้องๆนะคะนำทีมช่วยกันซึ่งก็เป็นความประทับใจของนกนะคะในส่วนของ Young Staff เนาะดีใจจังเลยเป็น Young Staff ตอนนั้นนะคะก็ต้องขอบพระคุณนะคะพี่ชลินที่ที่ให้โอกาสนะคะแล้วก็สนับสนุนงานนะแล้วก็พี่ปุ้มนะคะที่เป็นต้นแบบที่ดีของนักวิชาการทำให้เราเข้าใจว่านักวิชาการคืออะไรนะคะเขาทำงานยังไงอย่างเงี้ยนะคะทำให้เราได้เห็นภาพภาพนี้ในขณะที่ตอนนี้ความเป็นนักวิชาการมันค่อยๆถูกบดบังกันเป็นนักบริหารจัดการทางวิชาการซะเยอะนะคะก็เลยทำพี่ปุ้มเป็นตัวอย่างนะคะทีมพี่ปุ้มพี่สมพรพี่วิไลสมัยก่อนนั้นเป็นตัวอย่างของการเป็นนักวิชาการที่ทำตัวคอนเทนต์จริงๆนะคะสนับสนุนให้พื้นที่เนี่ยทำให้เราได้เห็นต้นแบบนะคะต้องขอบพระคุณพี่ๆทั้งสองท่านในฐานะที่เป็นครูนะคะขอบพระคุณค่ะ
ในโอกาสนี้นะคะก็เลย ที่ขอเสียงปรบมือค่ะของเพลงค่ะมองกล้องนิดนึงนะคะรับของแล้วมองกล้องนิดนึงค่ะ background background ยิ้มยิ้มหน่อยค่ะค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะค่ะขอเรียนเชิญผอ.ธิดาค่ะระหว่างนี้ขอช่วยช่วยร้องเพลงคลอไปด้วยนะคะช่วยกันร้องเพลงหน่อยค่ะจะไปยืนเคียงข้างเธอจะอยู่เคียงข้างเธอเธอเธอให้เธอหมดความกังวลใจจะไปในทันใดจะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไป
ให้เธอได้ความสบายใจโปรดจง
รู้ว่ามีอยู่ตรงนี้อีกคน
กับชีวิตที่วกวน